Blackmay channel สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่เมย์นะคะในช่อง Blackmay Channel อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เมย์ก็อยู่ที่ห้างห้าศรีนครินทร์นะคะ วันนี้นะคะพี่เมย์จะมาทัวร์ร้านใหม่ของพี่สแตมนะคะ สาขาสองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าร้านพี่แตมนะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว แล้วเราก็เจอแล้วนะคะ ร้านสาขาใหม่ของพี่สแตมนะคะโหสวยมากเลยนะนี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เข้าไปในร้านกันดีกว่านะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ในร้านของพี่สแตมแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้พี่สแตมก็อยู่นี่แทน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 
เย้
พี่สแตมทำอะไรอยู่คะ
นั่งตัดคลิปอยู่ครับ
อ่าใครมาร้านพี่แตมนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะเจอพี่แตมทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าพี่แตมเนี่ยเห่อร้านใหม่สาขาสองมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมพี่แตมถึงเห่อร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลย ค่ะวันนี้นะคะ ร้านพี่สแตมนะคะ ก็เอาของลงมาเต็มร้านเลยนะ แล้วพี่สแตมก็มีของใหม่ด้วยนี่นะคะเป็น baby pony นะคะ ตัวนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่เมย์จะแกะออกมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราไปดูตัวอื่น เฮ้ยปราสาทพี่ปามาพาก็มี นี่ มีครบสามสีเลยนะคะ ที่ร้านพี่สแตมนะ นอกจากมีปราสาทแล้วนะ ก็ยังมีนี่ มะนาวจัมโบ้ของพูนิมารุนะคะ สีชมพูนะ ชมพูมุกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หลายๆคนก็ถามหากันเยอะมาก แล้วก็มีกีวีของพูนิมารุด้วย มีสองสีเลยนะคะ แล้วที่ร้านเนี่ยก็มีของแรนี่ หลายๆคนทักมาหาพี่เมย์กันเยอะมากนะคะ เป็นตัวนี้นะ ขอหยิบลงมาดูหน่อยนะคะ เป็นตัวนี้นะ ยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ที่ร้านพี่สแตมเหลือตัวเดียวแล้วนะคะ พี่สแตมบอกว่ามัน rare มากๆนะคะ ตัวนี้นะ นี่แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ พี่แตมเรียกว่าแมวน้ำนะคะ ตัวนี้นะ เออ นี่นะคะ สีทองที่ร้านพี่แตมก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย rare มากๆแล้ว โอ้ my god นะคะ แล้วก็ยังมีนี่ เจ้าปลาทอง เป็นปลาสีทองนะคะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ร้านพี่แตมก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เหลืออยู่แค่ตัวเดียวแล้วอีกเช่นกัน ใครนะคะที่แบบว่ามาช้าระวังหมดอดนะจ๊ะ นี่เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะคะ รูปปั้นนะคะ ก็มีแค่เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ สาขาแรกก็หมดแล้วนะคะ เหลือแค่สาขาสองแค่ตัวเดียวนะ อย่าลืมรีบมาจัดกันนะคะพีชไอบูมร้านพี่แตมก็ยังเหลืออยู่นะ เหลืออยู่สองสีนะคะ แล้วก็เหลืออยู่แค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ เด็กๆ นี่หลายๆคนถามหาอันนี้ว้าวสุดนะคะช็อกโกชิพนะคะ ที่หมดไปแล้วนะคะ แต่ว่าพี่แตมเนี่ยไปไฟมาได้ยังไงไม่รู้นะคะสามตัวนะคะ เหลือแค่สามตัวแล้วเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็สีกาแล็กซี่ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ส่วนสีพิงชิปเนี่ยวันนี้มีคนมาเหมาไปแล้วสิบตัว พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แตมจะเอาของมาลงที่ร้านอีกเนาะ แล้วก็นี่คิงแบรี่นะคะ ตอนนี้นี่เขาบอกว่าขายดีสุดๆนะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะจ๊ะคิงแบรี่นะ เพราะว่า เป็นแบรนด์พี่สแตมอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะขายดีมากๆ คือนิ่มมากๆ slow สุดๆนะจ๊ะ นี่ไอติมกาแล็กซี่ของคีบุนะคะ พี่แตมก็ยังมีอยู่นะคะ ขาไก่อิลิกนะคะ ทั้งสี origi แล้วก็สีกาแล็กซี่พี่สแตมก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็นี่ยูนิคอร์นนะจ๊ะยูนิคอร์นตัวใหม่นะคะ ตัวนี้นะ นี่เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ของเพิ่งมาลงที่ร้านพี่แตมเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ น่ารักมากๆนะ ตอนนี้นะคะ เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วจ้ะเหลืออยู่แค่เท่านี้เท่านั้นนะคะ ปังไอบูมก็ยังมีอยู่นะคะ ทั้งปังกลมทั้งปังรีนะ เหลืออยู่อย่างละสามชิ้นนะคะ ถ้าพี่เมย์จำไม่ผิดนะ แล้วก็พวกปังของโจอี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ของแองเจิลนะคะ ก็ยังมีอยู่ปังคูมาก็มีนะ ของแองเจิลจะอยู่ตรงนี้นี่ นี่นะคะ นี่ยัมมี่แบร์ที่ร้านพี่แตมก็ยังมีอยู่นะคะยัมมี่แบร์สตรอเบอรี่ยัมมี่แบร์แตงโมนะคะ แต่ว่าสีกาแล็กซี่หมดแล้วนะแล้วเรานะคะก็ได้เห็นบรรยากาศในร้านของพี่แตมไปแล้วนะคะ ก็มีของ rare มากมายหลายชิ้นมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูของที่เข้ามาใหม่ดีกว่านะคะ ล่าสุดเลยนะ ล่าสุดเลยนะ จะเป็นตัวนี้เลยจ้า ใหญ่จัมโบ้ชิ้นแบบว่าบิ๊กบึ้มมากนะจ๊ะตัวนี้นะ เป็นของซันนี่ใช่ไหมพี่แตมตัวนี้นะคะเป็นของซันนี่นะคะน่ารักมากชิ้นใหญ่มากชิ้นแบบหืม บีบแบบว่าเต็มมือฟินมือมากนะจ๊ะตัวนี้นะพี่เมย์ขออนุญาตไม่แกะออกจากแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปขายต่อเนาะบีบนิ่มๆพอบีบเบาๆพอนะคะ ให้พอรู้ว่ามัน slow จริงๆ น่ารักมากค่ะตัวนี้นะ แล้วก็มาตัวต่อไปกันเลย นี่คือพี่เมย์เห็นแล้วพี่เมย์ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้นะเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ เป็นสีพาสเทลนะคะโหยคือแบบ เห็นแล้วแบบชอบบ้าชอบมากๆนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาทำแพ็กเกจมาแบบว่าแกะออกไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะ นี่ คือตัวนี้เนี่ยพี่เมย์ชอบสุดๆนะคะ ชอบจนพี่เมย์เนี่ยขอพี่แตมซื้อต่อมาชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาแจกน้องๆในวันงานกิจกรรมที่ หก สิงหากิจกรรมเปิดร้านของพี่แตมนะคะ อย่าลืมมากันนะพี่เมย์แจกนะคะ ตัวนี้นะชิ้นนี้นะเก็บไว้ให้น้องๆแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาต่อที่นี่กันเลย ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้นะคะ เป็นม้าน้ำสีกาแล็กซี่นะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบแกะเอ้ยชอบเก็บสะสมนะคะ สีกาแล็กซี่กันนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ มีม้าน้ำกาแล็กซี่มานะคะ นุ่ม slow มากนะจ๊ะตัวนี้นะนี่นะ ว้าว คือบีบแล้วฟินมืออะนะเมย์ต้องรีบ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 รีวิวเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะจ๊ะ รีบมากรีบมาก โอ้โห นี่แล้วก็ตัวนี้จ้าพี่เมย์ก็ปรับปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตัวนี้นะ นี่เป็นยูนิคอร์นนะคะ ก็มาได้สองสามวันแล้วนะคะ ตัวนี้นะ แต่ว่าคือมันน่ารักจริงๆ แล้วพี่เมย์ก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะก็เลยอยากเอามารีวิวเพราะว่ามันน่ารักมากนะคะ นี่ ชอบอ่ะ นี่ค่ะเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ สีขาวนะคะ สีพาสเทลเนาะก็ออกจะสีกาแล็กซี่ตรงนี่ค่ะผมมันนะ ปีกนะคะ แล้วก็หางนะคะนี่ นี่โห slow สุดๆนะคะกลิ่นก็หอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้นะพี่เมย์ได้ดมกลิ่นแล้วนะคะ ที่ร้านพี่แตมก็มีของมาลงเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็วันที่หกนี้นะคะ มีกิจกรรมเปิดร้านพี่แตมนะคะ ก็อย่าลืมมากันนะ คือกิจกรรมมีเยอะมากๆนะคะ พี่แตมเนี่ยลดทั้งร้าน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครไม่มาเนี่ยพลาดสุดๆนะคะ แล้วใครที่ซื้อครบสามร้อยเนี่ยก็ยังได้คูปองนะคะ ไปลุ้นจับรางวัลสกุชชี่ฟรีกันอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ พี่แตมก็ยังมีกิจกรรมสกุชชี่หนึ่งบาทนะคะ ก็คือซื้อเบอร์หนึ่งบาทนะคะ หลายๆคนที่ใครเคยมาเล่นกิจกรรมพี่แตมเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเยอะแยะอีกมากมายแจกสกุชชี่มากกว่าสามสิบรางวัลเลยนะคะ เท่าที่พี่แตมบอกมานะ ถ้าพี่เมย์จำไม่ผิดนะจ๊ะ เวลาเริ่มงานนะคะ เราเริ่มงานตอน สิบโมงครึ่งนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย